สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ เช้าวันนี้นะคะไปกันที่จังหวัดสุโขทัย ชมความงดงามโบราณสถานล้ำค่าที่วัดศรีสวาย ที่นี่นะคะเคยเป็นเทวาลัยทางศาสนาอินดูค่ะ ที่สะท้อนแนวคิดเรื่องตรีมูรติเทพเจ้าสามองค์ ตามคติจักรวาลวิทยาขอบคุณผลงานวิจัยมรดกโลกทางวัฒนธรรมในบริบทพระพุทธศาสนาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะ
วัดศรีสวายโบราณสถานที่สำคัญตั้งอยู่ในเมืองสุโขทัยหันหน้าไปทางทิศใต้ต่างจากโบราณสถานอื่นๆในเมืองสุโขทัยที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกซึ่งสันนิษฐานว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่สิบแปดใช้งานต่อเนื่องมาจนถึงในสมัยสุโขทัยได้เปลี่ยนให้เป็นวัดในพระพุทธศาสนาและมีการบูรณะเพิ่มเติมครั้งสุดท้ายในสมัยกรุงศรีอยุธยา ในคราวที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จมายังวัดแห่งนี้ทรงสันนิษฐานไว้ว่าเดิมวัดนี้คงเป็นเทวสถานและมีชื่อเรียกว่าศรีศิวายะซึ่งหมายถึงพระศิวะ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครั้นดำรงพระราชอิสริยยศพระบรมโอรสาธิราชเคยเสด็จประพาสต้นณวัดแห่งนี้ได้พบรูปพระศิวะในวิหารและหลักไม้ปักอยู่ในโบสถ์ซึ่งทรงสันนิษฐานว่าเดิมคงเป็นโบสถ์พราหมณ์ใช้ในพิธีโล้ฉิงช้าหรือพิธีตรียัมปวาย สิ่งก่อสร้างที่สำคัญคือปรางประธานสามองค์ที่มีรูปแบบศิลปะลพบุรีแต่ลักษณะของปรางค่อนข้างเพรียวตั้งอยู่บนฐานเตี้ยๆมีลวดลายปูนปั้นบางส่วนคล้ายกับลวดลายบนเครื่องถ้วยจีนสมัยราชวงศ์หยวน ฐานก่อด้วยศิลาแลงและตอนบนก่อด้วยอิฐ ที่ได้รับการดัดแปลงเช่นส่วนประดับของปราสาทขอมที่เรียกว่าบันแถลงกลายเป็นรูปกลีบขนุนและปูนปั้นประดับกลีบขนุนกลายเป็นรูปครุฑยุดนาคและเทวดา ภายในปรางองค์ตะวันออกปรากฏร่องรอยจิตรกรรมที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่แห่งของสุโขทัย อีกหนึ่งหลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญพบทับหลังสลักเป็นรูปนารายณ์บรรทมสินธุ์ชิ้นส่วนของเทวรูปและศิวลึงทำด้วยสำริดปัจจุบันเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติรามคำแหง กลุ่มโบราณสถานทั้งหมดนี้ล้อมรอบด้วยกำแพงวัดที่สร้างด้วยศิลาแลงอันเป็นลักษณะที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งด้านหน้าหรือทิศใต้ของปรางประธานสามองค์มีวิหารสองตอนเป็นวิหารที่ก่อด้วยอิฐและเสาศิลาแลงวิหารตอนในเจาะช่องแสงที่ผนังซึ่งเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมที่นิยมในช่วงสุโขทัยตอนปลายจนถึงอยุธยาตอนต้น นอกจากนี้ยังมีกำแพงแก้วล้อมรอบวิหารและปรางประธานสามองค์ด้านหลังปรางประธานมีสระน้ำครึ่งวงกลมชาวบ้านเรียกว่าสระลอยบาปตามความเชื่อว่าวัดแห่งนี้เคยเป็นเทวาลัยในศาสนาฮินดูซึ่งใช้ในพิธีลอยบาปหรือล้างบาป ปรางสามองค์นี้สะท้อนแนวคิดทางศาสนาฮินดูเรื่องตรีมูรติเทพเจ้าสามองค์คือพระพรหมผู้สร้างพระนารายณ์ผู้ปกป้องรักษาพระศิวะผู้ทำลายเปรียบได้กับพุทธปรัชญาทางพระพุทธศาสนาคืออุปปาทะการเกิดขึ้นทิติการตั้งอยู่และภังคะการดับไปเป้าหมายคือการไปเกิดในภพภูมิที่ดีตามคติจักรวาลวิทยา